สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาเจอเมย์อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะลูกค้าสั่งสร้อยข้อมือนะคะเป็นสร้อยข้อมือตามสั่งนะลูกค้าสั่งมาในเพจรับร้อยลูกปัดบายร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะก็จะเป็นสร้อยข้อมือตามสั่งจริงๆแหละลูกค้าอยากได้ตรงที่วงเนี่ยนะคะก็เป็นสร้อยข้อมือผู้ชายซึ่งเมย์แบบ ตกใจมากลูกผู้ชายจะใส่เป็นหัวใจด้วยนะคะแต่ก็สวยค่ะเป็นแบบที่แมนแมนอะใส่ออกมาแล้วแมนมากนะคะก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีเป็นลูกปัดกระดุมนะคะอันนี้จะเป็นกระดุมกระดุมอ่ะกระดุมกะลานะคะจะมีรูทะลุตรงนี้นะจะไม่เหมือนกับในในแบบเลยอ่ะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนทั้งหมดนะคะแต่ก็คล้ายๆนะคะแล้วก็จะเป็นลูกปัดอันนี้จะเป็นลูกปัดอ่าลูกปัดจีนนะคะไซส์จัมโบ้นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะแล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเชือกเทียนค่ะนี่จะเป็นเชือกเทียนของเมย์จะใช้เป็นม้วนเล็กนะคะม้วนละประมาณยี่สิบบาทนะคะอันนี้ก็เป็นขนาดปกติเลยนะคะแล้วก็กรรไกรแค่นั้นเองใช้อุปกรณ์ง่ายมากๆแล้วก็น้อยมากๆเลยนะคะเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการลูกค้าบอกว่าข้อมือของเขาเนี่ยจะยาวสิบแปดเซนนะคะเราก็จะเอาไม้บรรทัดมาด้วยนะคะเริ่มต้นนะคะด้วยการตัดเชือกเทียนนะคะให้ได้ความยาว ต้องยาวกว่าสิบแปดเซนแหละเนาะเพราะว่าเราต้องใช้เอ็นอันนี้ต้องใช้วิธีการแบบสวนเข้าไปอีกนิดนึงด้วยนะคะก็จะใช้ประมาณหกสิบเซนอ่าหกสิบเซนนะคะแล้วก็ตัดเลยจ้าอันนี้ก็เผื่อเหลือ เผื่อขาดเผื่อเหลือดีกว่าเผื่ออะไรจะว่าเหลือดีกว่าขาดนะคะเพราะว่าถ้าขาดปุ๊บนี่จบเลยนะคะเพราะเชือกไม่พอเมื่อกี้เมย์ทำไปแล้วเส้นหนึ่งก็เชือกไม่พอจริงๆนะคะเริ่มต้นเมย์ก็จะพับเชือกนะคะมาก่อนเนาะเราจะเหลือปลายนะคะไว้ประมาณสิบเซนนะคะแล้วก็มัดเลยจ้าเพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นแบบเลื่อนนะคะโอเควิธีการทำปลายให้สวยๆนะคะก็ทำแบบนี้นะคะมันจะเป็นเกลียวกว่าอ่ะเอาเอาเชือกนะคะทำแบบนี้เนาะแล้วก็ทับค่ะเอาเส้นล่างเนี่ยทับเส้นบนนะคะพันหนึ่งรอบ สองรอบนะคะคือพันสองรอบนั่นแหละนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็จะดึงค่ะคราวนี้เชือกเขาก็จะซ้อนกันแบบนี้เห็นไหมคะมันก็จะเป็น อ่ะจะเป็นเกลียวที่สวยกว่าเกลียวปกตินะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะด้วยการร้อยลูกปัดนะคะนี้เป็นเชือกเทียนเนาะเพราะว่าเชือกเทียนเนี่ยเขาจะมีความเขาด้วยความที่เขาเป็นด้ายเป็นคอตตอนแล้วก็เคลือบกับเทียนนะคะเขามีเทียนอยู่แล้วนะคะเราสามารถหมุนดึงแล้วก็ให้เขาแบบแน่นๆจะบอกว่าไงดีให้เขาแหลมๆอะค่ะเพราะว่าจะได้ร้อยลงไปในรูลูกปัดได้ง่ายขึ้นนะคะร้อยลูกปัดลงไปก่อนค่ะข้างละห้าเม็ดนะคะ อ่านับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้าเม็ดนะคะอ่าแบบนี้นะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พยายามเลือกเม็ดให้มันเท่าๆกันหน่อยนะคะ สี่ แล้วก็ ห้าเม็ดนะคะ โอเค นี่เราก็จะปล่อยน้องให้ไปสู่ ให้ไปสู่สวงสวรรค์นะคะ น้องนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะร้อยลูกปัดค่ะ ไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ข้างไหนก็ได้เนาะ หนึ่งเม็ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะเอาปลายเอ็นนะคะ มาสวนกัน สวนทางกันแบบนี้ อาจจะยากนิดนึงนะ ลูกค้าจะต้องทำให้ปลายของ ของเชือกเทียนเนี่ยเขาแหลมมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ ดึง จะแบบ เล็กจริงๆเลย ถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนลูกนะคะ เพราะว่าลูกปัดจีนเนี่ยเขาไม่เขา คือลูกปัดนะเขาขนาดมาตรฐาน แต่เชือกเทียนเราเนี่ยขนาดมันไม่มาตรฐานนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆ ถ้าไม่ได้จริงๆก็พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันลูกปัดขึ้นมา แล้วก็ใช้วิธีการคือเอามือค่ะลูบ อ่ะได้แหละ แล้วก็ ดึงเลยค่ะ ดึงให้เชือกทั้งสองฝั่งเท่ากันนะคะ แบบนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะไป ร้อยลูกปัดกะลานะคะ เป็นกระดุมกะลานะคะ ของเรานะคะ มันจะมีสองด้านนะ ด้านมันๆแบบนี้คือด้านด้านหน้านะคะ ส่วนด้านที่สีด้านๆก็จะเป็นด้านหลังนะคะ โอเค เราก็จะร้อยเอาเอ็น ร้อยเข้าไปทั้งสองเส้นเลยนะคะ แล้วหนึ่งรู รู รูล่างเนาะ แล้วก็ร้อยทะลุกลับมาที่รูบน แล้วก็ดึงเลยค่ะ แบบประมาณนี้ นี่ได้แล้ว คราวนี้เราก็จะได้ลูกปัดหนึ่ง หนึ่งลูกนะคะ นี่มาดูข้างหลังเนาะ อาจจะมีเทียนนะคะ เราก็ต้องจัดให้เรียบร้อยก่อน จัดด้าน ให้เขาเท่ากัน ไม่งั้นเดี๋ยวทำไปทำมาจะเบี้ยวนะคะ โอเค ก็คืออันเนี้ยเสร็จละหนึ่งลูกนะคะ หนึ่ง หนึ่งหัวใจเนาะ แล้วเราก็จะมาทำขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็จะร้อยลูกปัดค่ะ ลงไปหนึ่งเม็ดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ ย้อนกลับ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะในขั้นตอนนี้นะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ก็จะดึงแบบนี้ ค่อยๆดึง เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูที่สองนะคะ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ร้อยลูกปัดเพิ่มลงไปอีกห้าเม็ด ข้างละห้าเม็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเม็ดนะคะ โอเค อีกข้างนึงก็เหมือนกันจ้า ห้าเม็ดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้าเม็ด โอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูนิดนึงว่าความยาวสองข้างเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงกันถือว่าใช้ได้นะคะโอเคแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะร้อยตัวลูกปัดนะคะลงไปอีกหนึ่งเม็ด เลือกพยายามเลือกเม็ดที่รูใหญ่ๆหน่อยนะอ่ะรูนี้น่าจะได้ หนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็เอาอีกข้างนึง สอดย้อนไปแบบนี้ ก็ใช้มือจับนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึง เหมือนเดิมเลยทำขั้นตอนเมื่อกี้เลย ดึงให้น้องตกอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะอันนี้เมื่อกี้อันนี้ถ้ามันเบี้ยวเนี่ยแสดงว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้จับรูลูกปัดตรงนี้นะคะก็สามารถจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะก็จะใส่ตะตะปูเอ้ยไม่ใช่ขอโทษใส่ตัวกระดุมนะคะร้อยลงไปเลย ตึ้งอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ร้อยย้อนกลับไปที่กระดุมอีกทีนึง แบบนี้ แล้วเราก็จะดึงเส้นข้างล่างก่อนนะคะแล้วก็มาดึงเส้นข้างบนเนาะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันทำผิดได้อันนี้คือข้อเสียของการที่เราไม่ได้ทำอันนี้คือทำให้ดูว่ามันผิดนะ <laughs> จริงๆแล้วมันจะต้องพลิกแบบนี้อ้าวมันพลิกได้โอ้ยลูกค้าขอโทษแม่ค้าปล่อยโป๊ะเอาใหม่ทำถูกแล้วเมื่อกี้คือทำถูกแล้วมันแต่มันพลิกได้คือแม่ค้าปล่อยโป๊ะจริงๆนะคะโอเคดึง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 อ่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะจนได้ความยาวเนาะสิบแปดเซนนะคะส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้แอดไลน์นะคะสามารถแอดไลน์มาสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะแอดลูกปัดนะ แอท แอล โอ โอ เค พี ยู ดี นะคะเราก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายนะคะเป็นอุปกรณ์ในการทำเครื่องประดับนะคะเยอะแยะมากเลยนะแล้วก็ตอนนี้ที่ร้านเราจะมีพวกแบบงานสำเร็จนะคะมีจี้เยอะมากเลยเมย์ก็เลยจะเอาจี้ค่ะมาทำเป็นสร้อยคอนะคะไว้สำหรับขายให้กับลูกค้าที่แบบไม่มีไอเดียอยากทำอยากซื้อไปเป็นของฝากนะคะของเราก็สามารถเอาไปขายได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องทำก็ก็เริ่มเริ่มมีเริ่มมีสต็อกเข้ามาในร้านแล้วนะโอเคนี่ก็จะทำเหมือนเดิม ใส่ไปละหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ใส่ลงไปข้างละห้าเม็ดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะพอเสร็จแล้วตอนจบเราจะทำยังไงกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้า ตอนนี้นะคะเมย์ก็ทำมาจนจะครบแปด สิบแปดนิ้วสิบแปดเซนแล้วนะลูกค้าก็ลองวัดดูก่อนเนาะสิบแปดเซนก็จะนับตั้งแต่ตรงนี้นะคะจนถึงตรงนี้นะคะตอนนี้เมย์ก็จะทำอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัวใจนะคะแล้วก็ไอ้ตรงที่สิบแปดเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะใส่ลูกปัดเข้าไปก็น่าจะพอดีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามารอยนะคะตอนสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าใส่ลูกปัดลงไปก่อนหนึ่งอันเนาะสาเหตุที่เมย์สานตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้น้องลูกลูกปัดของเราอ่ะเขาแบบหมุนไปหมุนมานะคะแต่ว่าขั้นตอนการสานเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงเนื่องจากขนาดของรูของตัวลูกปัดจีนเองนะคะที่รูเขาจะไม่ได้พอดีกับตัวเชือกเทียนสองเส้นแบบนี้นะคะปกติเชือกเทียนนะเขาก็ กับลูกปัดจีนเนี่ยก็จะใช้แบบเป็นเส้นเดียวอะไรเงี้ยนี่ก็มาลากมาสองเส้นเลยน้องก็จะค่อนข้างยาวหน่อยเออหนักแน่นๆหน่อยนะคะโอเคนี่เราก็เรียบร้อยละ ล็อกอีกข้างหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะมาร้อยลูกปัดลงไปข้างละห้าเมตรเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคะสังเกตเมย์จะคอยเอามือหมุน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 ตรงนี้ เพื่อให้ปลายของตัวลูกปัดปลายของตัวเชือกเทียนเนี่ยเขาแข็งแรงตลอดนะคะหนึ่ง สอง สามเนาะ สี่แล้วก็ห้านะคะโอเค ลูกค้าค่ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอยากขอให้ทุกคนช่วยติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมย์นะคะเพราะว่าเมย์จะอัปเดตคลิปแบบนี้เกือบทุกวันเลยนะ แล้วก็ ใครที่อยากสั่งซื้ออุปกรณ์นะคะสามารถสั่งซื้อที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ลูกปัดนะคะ แอท แอล โอ โอ เค พี ยู ดี นะเมย์ขึ้นข้อความไว้ให้แล้วนะคะลูกค้าสามารถแอดมาได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่มีปัญหาใดๆนะคะเกี่ยวกับการทำเครื่องเครื่องประดับต่างๆนะคะก็สามารถถามน้องแอดมินได้เลยนะคะเมย์จะมีแอดมินคอยตอบนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงสี่ทุ่มนะคะ ของทุกๆวันเลยนะคะโอเคอันนี้ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือด้านหลังเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้องนะคะโอเคพอเสร็จแล้วนะคะเรามาวัดความยาวดูซิว่าได้หรือยังโอเคอ่ะสิบ อ่ะสิบแปดน่าจะพอดีปมนะคะเวลาทำปมนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะแบบนี้นะคะ เอาพับเอาเอาเชือกนะคะมาพับให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็พันสองรอบพันนั้นหนึ่งรอบแล้วนะแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะคะขั้นตอนนี้นะคะเวลาเราดึงเนาะเราจะค่อยๆต้องพยายามดึงเอาเอานิ้วตรงนี้ค่ะดึงเห็นไหมเอานิ้วนิ้วเนี่ยดึงแล้วก็เอามือจับนะคะอย่าดึงแรงนะคะแล้วก็ ค่อยๆดึงอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วปุ๊บอาจจะยังไม่ค่อยสวยไม่เป็นไรนะคะเอาเชือกดึงขยับดึงเชือกทีละข้าง อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำส่วนที่จะต้องทำเป็นตัวเลื่อนนะคะนี่พอเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะสวยนะเนี่ย สวยเลยนะเนี่ยพอทำเสร็จแล้วอ่ะ อ่ะเวลาที่เราจะทำปมเลื่อนนะคะ อ่าของเมย์เองเนี่ยตอนนี้เมย์ก็จะทำปมเลื่อนเป็นแบบ แบบหมุนๆเลยนะคะแต่ว่าบางบางคนก็จะทำเป็นแบบตะขาบนะจะทำตะขาบก็ได้นะจริงๆก็ทำตะขาบให้ก็ได้อ่ะโอเคถ้าเราจะทำแบบตะขาบนะคะเราก็จะต้องหาตัวยึดอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเชือกอันนี้ก็จะเป็นตัวเส้นยืนของเราเลยนะคะก็ เอาเอ็นเอาเชือกเทียนนะคะพัน เอาเชือกเทียนนะคะพาดข้างซ้ายเนาะ ข้างขวาพาดด้านบนเอาใหม่ด้านบนแล้วก็ข้างซ้ายพาดด้านล่างแล้วก็เอามือลอดไปข้างล่างนี่อาจจะแบบมองแล้วงงๆนิดนึงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้ดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วก็ดึง จริงๆขั้นตอนมันก็ง่ายๆเหมือนกันหมดเลยนะคะโอเค เอาใหม่ อ่ะเมย์ก็จะเอาคราวนี้เมย์จะเอาข้าง ข้างขวาข้างซ้ายนะคะเชือกข้างซ้ายนะคะมาพาด กับเชือกอ่ะจริงๆแล้วมันผิดด้านถึงว่าทำไมงง เอาใหม่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการถักเมคาเม่นะคะเอาเอ็นข้างเอาเชือกข้างขวานะคะทับข้างบนนะคะเสร็จแล้วก็เอาเชือกด้านซ้ายค่ะทับทับข้างขวาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เอามือลอดลอดลอดไปล้วงเอาเชือกตัวนี้ขึ้นกลับกลับมานะคะ แบบนี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะอ่ะได้แล้วหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วเหมือนกันเลยค่ะ คราวนี้เราจะเอาเชือกข้างนี้นะคะ เชือกข้างนี้นะ ทับไป ทับข้างขวา แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งทับค่ะ เสร็จแล้วเอาจริงๆเอามือก็ได้สอดดันข้างนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็นแบบเหมือนสลับซ้ายขวา อ่ะขอโทษอ่ะถูกละ สลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะทำให้มันเป็นเกลียวเราก็สลับซ้ายอย่างเดียวนะคะ โอเค เอาอีกทีนึงนะคะ ก็จะเอา เชือกข้างขวานะคะ พาดมาแล้วก็ข้างซ้ายทับ แล้วก็เอามือลอดมาล้วงมา หลับดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะ อ่ะ อีกทีนึงนะคะ อีกทีนึงนะ อันนี้จะขั้นตอนนี้จะงงๆนิดนึงนะ เอาซ้ายพาดพาดมาหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาขวาทับ แล้วก็สอดขึ้นมาแบบนี้ ดึง อ่ะ แล้วก็คราวนี้เอาซ้ายทับขวาพาด ก็ดันขึ้นมาแบบนี้ โอเค เห็นไหมคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปประมาณสักห้าทบเนาะ ตอนนี้ได้กี่ ได้กี่ลายละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ได้นะคะ หนึ่ง หนึ่งล็อก หนึ่ง สอง สาม ล็อก แล้วเราจะเอาห้าล็อกนะคะ โอเค ก็เอาซ้ายพาด แล้วก็ ผ่านลอดมา แบบนี้ อ่า แล้วก็เอาขวา ลอด แล้วก็พาดแบบนี้ ตอนนี้ได้สี่แล้วนะ สี่รอบ สี่รอบละ อ่า รอบ น่าจะใกล้จะถึงรอบสุดท้ายแล้ว อ่า โอเค อันนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้รอบสุดท้ายของฝั่งนี้นะคะ ก็อ่า แล้วก็มาทำรอบสุดท้ายของฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง โอเค ก็จะยาวเกินไปไหมเนี่ย เวลาทำเสร็จแล้ว โอเค ก็แบบนี้นะคะ แล้วพอเราทำเสร็จแบบนี้เชือกสร้อยข้อมือของเรานะคะ เขาก็จะเลื่อนได้ ต้องใช้ความแรงในการเลื่อนนิดนึง กันนะเมย์ขอวัดนิดนึง ว่าเมย์ไม่ค่อยแน่ใจว่า เมย์กลัวว่าตัวเมย์เองอ่ะ เมย์จะกะขนาดผิด เดี๋ยวนะคะ โอเค น่าจะพอดีนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เนาะ ฝั่งนี้นะคะ เมย์ก็จะเอามาทำเป็นปมก่อนนะคะ เวลาเมย์ทำปมก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เมย์ก็จะทำให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน หนึ่ง สองรอบนะ เมย์จะชอบใช้พันสองรอบตลอดเลย แล้วก็ถ้าเราทำถนัดถนัดนะ ปมมันจะสวยขึ้น ดึงเลยนะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้างเนาะ แล้วก็อีกข้างนึงนะคะ อีกข้างนึงก็ใช้ความยาวประมาณพอๆกันนะคะ นี่หมุน หนึ่งรอบ สองรอบแบบนี้นะคะ ก็ดึง นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะได้สร้อยข้อมือสวยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะตัด นะคะตัดตรงปมแล้วก็เอาไฟแช็กเผาได้เลยนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะใช้ไฟแช็กนะคะในการเผานะคะ อ่ามีมีไฟแช็กจะอวดนะคะพอเมย์พอดีเมย์ได้ไฟแช็กใหม่มาจากคุณคุณเกสรนะคะคุณเกสรบอกว่าซื้อมาเนี่ยเมย์มันสวยมากเลยมันสามารถกันลมได้ด้วยชอบเห็นไหม นี่หัวพ่นชอบอะมีความสุข มันแบบว่าเหมาะสำหรับเมย์มากเลยอะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะกับสร้อยข้อมือนะคะจะเป็นสร้อยข้อมือกะลาหัวใจแล้วกันเนาะเมย์จะพูดว่าไงดีก็เป็นสร้อยข้อมือตามสั่งแหละนะคะเหมือนเหมือนอาหารร้านอาหารตามสั่ง โอ้จะแน่นนิดนึงนะลูกค้านะ ใช้แรงในการดึงนิดนึงนะคะเวลาใส่เราก็จะใส่แบบนี้ค่ะแล้วก็ เราสามารถดึงดึงฝั่งเดียวไปก่อน แล้วก็มาดึงอีกฝั่งหนึ่งใส่ยากนิดนึงนะ เมย์น่าจะดึงตัวนี้แน่นไปหน่อยป่ะเนาะ เวลาใส่เราก็จะใส่ดึงๆให้แน่นๆนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับคลิปวันนี้นะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะอยากให้เมย์สอนทำคลิปยังไงอีกก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะกับเมย์เมซินีทิกันทาค่ะสวัสดีค่ะ